Sentiment ตลาดทั้งตลาดมองเป็นขาลงกันนะนะคะเชื่อว่าทั้งตลาดน่าจะมีปริมาณการ
อืม
short เยอะ จึงทำให้ fund เห็นเป็นช่องทางอาจจะกวาดทองขึ้นมา
อืมคือ
อันนี้จนกว่าตลาดจะมีการเริ่ม long ทองอาจจะย่อลง เพราะว่า N End up ปัญหา คิว อี เอ่อถ้ามีการลดจริงๆ แล้วก็เอ่อมีนโยบายที่จะต่อเนื่อง เชื่อว่าทองก็น่าจะมีการย่อลง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันพุธที่จะถึงข้างหน้าจะมีการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งจะมีการสรุปถึงว่าการประชุมครั้งที่แล้ว เหตุผลหลักๆที่มีการลด คิว อี เนื่องมาจากอะไร คือทุกครั้งที่มีการลดหรือหรือหรืออย่างอื่นเนี่ย ก็จะไม่ได้มีการแถลงรายละเอียด พอเดือนถัดไปก็จะแถลงรายละเอียดของของเอ่อการประชุมว่าทำไมถึงลด แล้วก็แนวแนวโน้มครั้งต่อไปจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นวันพุธเนี่ยจะเป็นการแถลงรายละเอียด แล้วถ้ามันเอ่อรายละเอียดที่ออกมามันเป็นผลลบกับทองคำก็เชื่อว่าน่าจะมีการย่อลงมาอีกค่ะ
อ๋อครับตกลงวันพุธพุธนี้หรือพุธหน้านะฮะคุณพวรรณ์
พุธนี้ค่ะ
พุธนี้คือแปดมกรานะฮะแปดมกราจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของเฟดใช่ไหมครับ
แปดมกราค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น minute ของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ประชุมกันไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ธันวาคมนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับแล้วเมื่อกี้สะดุดใจนิดนึงตรงคุณพวรรณพูดว่ารายใหญ่เนี่ย เขาเล่นสวนทางกับรายย่อย พวก hedge fund เขาเห็นรายย่อย short sell มากๆ ขายล่วงหน้ามากๆ
ค่ะ
เขาก็เลยดันทองขึ้นอย่างนั้นเหรอครับ
กวาดขึ้นมา ค่ะ กอบกับ demand จริงของจีนก็กลับเข้ามาเนื่องจากใกล้ตรุษจีนด้วยอะค่ะ
โอ้โห อืม demand physical gold
แต่ แต่ต้อง ค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง แนวต้านที่ พันสองร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบห้า เนี่ย ต้องใช้ความระระมัดระวัง เพราะว่าถ้านักลงทุนที่ short กันมาแล้ว พอมาถึงจุด stop loss แถว
อืม
หนึ่งสองห้าศูนย์ สมมุติไป stop loss กัน แล้วเปลี่ยนเป็นขาซื้อโอกาสที่มันจะกลับขาลงมาแถว หนึ่งสองหกศูนย์ หรือ หนึ่งสองเจ็ดห้า น่าจะมีค่ะ
โอ้โห นี่เรียกว่าคือครั้งนี้นี่เป็นกลยุทธ์ที่พวก hedge fund กองทุนใหญ่เขากินออเดอร์กองทุนเล็กใช่ไหมครับ
ก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะ โดยปก โดยปกติแล้วเนี่ย volume ที่มีในตลาด ถ้ามันเป็น volume long มาเยอะๆ ก็จะสวนขาด้วย short ถ้า short มาเยอะๆ ก็คือสวนขา สวนลงมาด้วย long แต่ช่วงหลังก่อนปิดตลาดเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีคนปิดสถานะและทำเป็น short กันลงมาเยอะมาก จึงทำให้เอ่อมีการซื้อสวนกลับขึ้นมากอบกับ demand ซีกเอเชียมีค่อนข้างเยอะ จึงทำให้ตั้งแต่เปิดตลาดมาทองคำก็ดีดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
อืมอันนี้เขาเรียกว่าหักปากกาเซียนนะฮะ แล้วก็เล่นตรงข้ามกับรายย่อยนะ โอ้โห แล้วมันจะดำรงอยู่มันจะเดินหน้าแบบนี้ไปอีกนานไหมครับคุณพวรรณครับ
เออหลักๆต้องต้องดูว่า demand จริงที่ซื้อทองคำแท่งยังมีด้วยปริมาณสูงอยู่ไหม ถ้าพรีเมียมยังสูงอยู่ มีการซื้อ Import เข้าไม่ว่าจะเป็นซีกอินเดียหรือซีกจีนยังคงมีต่อเนื่อง ก็เชื่อว่าเอ่ออาจจะมีการเอ่อปรับตัวขึ้นเรื่อยๆ กอบกับปัจจัยพื้นฐาน ถ้ายังคงเป็นลบกับทองคำก็เอ่อเป็นบวกกับทองคำก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแนวต้านหลัก หนึ่งสองห้าศูนย์ ผ่านขึ้นไปได้ test ถัดไปอยู่ที่ หนึ่งสองหกศูนย์ กับ หนึ่งสองเจ็ดห้า แล้ว หนึ่งสองเจ็ดห้า เป็นตัววัดใจว่าผ่านไม่ผ่าน ถ้าผ่านขึ้นไปได้มีโอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันสามร้อย แต่ถ้าผ่านไม่ได้ก็มองเป็นเทรนขาลง อาจจะไป test low อีกครั้งหนึ่งที่ หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ ดูว่าผ่านไม่ผ่านก่อนค่ะ
อือหือหนึ่งสองห้าศูนย์พันสองร้อยห้าสิบเหรียญนี่เป็นด่านที่สำคัญเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้แหมก็เออแหม
เอ่อสัปดาห์นี้มีข่าวหลักๆหลายตัวนะคะ
อ๋อครับ
ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเอ่อผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานวันพฤหัสที่จะมีผลกระทบคำหรือแม้กระทั่งวันศุกร์เนี่ยจะมีตัวเลขการจ้างงานของของนอกภาคเกษตร
โอ
เอ่อป้ระมาณการไว้แค่แสนเก้าสี่ปีเดือนที่แล้วอยู่สองแสนสามประมาณการเป็นลบเพราะนั้นทองคำมีโอกาสดีดขึ้นในขณะที่การจ้างงานนอกภาคเกษตรประกาศค่ะ
อืม non farm payroll นะฮะ ตัวนี้สำคัญเลยนะ ออกมาทีไรนี่มีผลต่อทองคำเรียกว่าเด้งแรงเลย ไม่ว่าขึ้นหรือลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อค่าเงินบาทล่ะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่าเงินบาทก็อ่อนทะลุสามสามขึ้นมาแล้ว เบรก
อืม
เบรกแนวต้านทุกสถานะ เบรกสามสองเบรกสามสามก็ต้องไปดูว่าจะเอ่อถึงดีเดย์วันที่สิบสามจะเห็นสามสี่ไหมอะค่ะ
อืม ตอนนี้เห็นเมื่อเช้าขึ้นไป สามสิบสามบาทสิบสอง สิบสาม สตังค์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ปัจจุบันอยู่สิบ สิบฝั่ง bid ฝั่ง offer สิบสามอะค่ะ
โอ้ อย่างนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แหม นี่เรียกว่าโอ้โหเงินบาทยังคงอ่อนตัวลงไปเรื่อยๆ เงินบาทที่อ่อนตัวก็ทำให้ราคาทองคำสูงขึ้นใช่ไหมครับคุณพวรรณ
สูงขึ้นค่ะ
โอ
ถ้านักลงทุนซื้อก่อนปิดตลาดแล้วมาขายช่วงแถวนี้ก็ถือว่าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำอะค่ะ
้ นี่ก็เรียกว่าทองนี่ขึ้นมาถือว่าสองเด้งนะฮะ เด้งแรกคือราคาตัวทองเอง เด้งที่สองคือเงินบาทที่อ่อนดันทองขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้แหมนี่ แล้วเอาละครับ ช่วงนี้คำแนะนำคุณพวรรณจะแนะนำนักลงทุนทองคำยังไงดีครับ
ก็เอ่อ follow ตลาดนะคะ มี position อยู่เอ่อรอขายแถวจุดหนึ่งสองสี่ห้า หนึ่งสองห้าศูนย์ ถ้าเบรกขึ้นไปก็ค่อย follow buy แล้วไปขายแถวหนึ่งสองหกศูนย์หรือหนึ่งสองเจ็ดห้า แต่ถ้าไปถึงเบรกหนึ่งสองหกศูนย์ขึ้นไปแล้วก็ให้หยุดซื้อค่ะ
อืม
รอดูตลาดว่าจะเบรกเจ็ดห้าขึ้นไปได้ไหม เพราะว่าถ้าซื้อตั้งแต่หกศูนย์ขึ้นไปจนถึงเจ็ดห้าเป็นความเสี่ยงค่ะ
อื มครับผมครับ
ค่ะ
อ้าวได้เลยครับอย่างนั้นวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพวรรณ์จาก YLG มากเลยนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับอ้าวคุณบุรกิจครับ
ครับก็มี
ก็ทองคำนี่ขยับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะจากปลายปี
ใช่ครับอาจารย์ครับมี survey ของทางคิดโก้ออกมาอย่างนี้ครับเป็นกราฟสั้นๆเล็กๆครับอาจารย์ครับดูแล้วเข้าใจง่ายอย่างชัดเจนนะครับของ
ครับ อืม อืม